นะพ่อ นะ รักมากพ่อ อยากเป็นอะไร แมนยูอยาก
อยากเป็นนักบอล
นักบอล <laughs> ชอบเขาชอบเล่นบอล
ภูมิใจครับ ได้พ่อได้ไปช่วยเหลืองานราชการครับช่วยเหลือประชาชน ที่แบบ ภูมิใจมากๆครับผมที่พ่อมาได้ทำเพื่อส่วนรวม
เรื่องของ กิจกรรม ครอบครัวตำรวจเราไม่ทิ้งกัน ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับของสมาคมแม่บ้านตำรวจ ก็ เป็นโครงการที่มุ่งหวังที่จะ ดูแล ตำรวจ ครอบครัว เพราะเราก็ถือว่าครอบครัวเป็นพื้นฐานสำคัญ เป็นเสาหลักของ ข้าราชการตำรวจถ้าตำรวจ มีครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงการงานหน้าที่ต่างๆก็จะทำได้ดี นั้นสิ่งที่จะ ดูแลครอบครัว ให้ได้ ดีที่สุดก็คือต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวตำรวจ เราเป็นอาชีพที่ อ่อนไหวต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์ เราเป็นอาชีพที่ สังคมให้ความสนใจทุกฝีก้าว เราอาจจะต้องดูแลกัน มากกว่าคนในอาชีพอื่นๆ เพราะว่าถึง หลายคนน้อยนักนะครับที่จะเข้าใจเรา จะเข้าใจว่าสิ่งที่เราเผชิญอยู่แต่ละวันคืออะไร ที่มอบทุนในวันนี้นะครับอย่างที่รับฟังรายงานก็จะมีทั้ง เด็กพิเศษ นะครับมีทั้ง ผู้ที่ป่วย ทั้งตัว ตำรวจเองหรือครอบครัวซึ่งเราก็ได้ทางสมาคมก็ได้จัด ทุนเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือพิเศษให้หรือการพัฒนาทักษะต่างๆก็เราก็เชื่อว่าสิ่งที่เราทำนี่เป็นจุดเริ่มต้นเราก็จะต้องยั่งยืนต่อไป ครับก็ท้ายนี้ก็อยากจะให้น้องๆลูกหลานนะครับที่ได้มีโอกาสได้อาชีพได้อะไรไปก็ขอให้ ดำรงตนอยู่ ให้มี ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบนะครับให้ดีที่สุด นะครับพ่อแม่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ นะครับแล้วก็เพื่อจะทำให้สังคมเรา ดีขึ้น เกิดประโยชน์ในส่วนรวม